สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม เห็นคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดการรับชม เมื่อทำคลิปสินค้าไม่เสร็จค่ะ ในวาระสำคัญที่ใกล้จะมาถึง เชิญรับชมของสวยๆ งามๆ เพื่อให้เป็นของขวัญกับคนพิเศษที่เป็นที่รัก เพื่อสร้างความประทับใจดีๆ ให้กันและกันค่ะ ถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพแล้วทักเข้ามานะคะ สินค้าชิ้นแรกสร้อยคอมรกตประดับเพชร เรือนปาหะหนัก แปดจุดสาม กรัม ประดับเพชรกุหลาบ ศูนย์จุดสองแปด กะรัต ช่วงจี้ยาว เจ็ดจุดห้า เซน จี้สูง สองจุดแปด เซน สร้อยยาว สิบแปดจุดเจ็ดห้า นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้มรกตเป็นมรกตแซมเบียนะคะ งานดีไซน์สวยและช่วงจี้ยาวค่ะ นำเพชรมาแซมเพื่อให้ชิ้นงานดูวิบวับ เขียวหรูเขียวแพงต้องเขียวมรกตค่ะ หากสร้อยยาวเกินไปสามารถสั่งตัดสเปคสั้นลงได้นะคะ ต่างหูเพชรโบราณ เรือนปาหะหนัก สี่จุดหกสาม กรัม ประดับเพชร ห้า ตัง สี่ เม็ด และ สี่ ตัง แปด เม็ด บริวารเพชรกุหลาบ สิบ ตัง ทั้งชิ้นงานเพชรรวม ศูนย์จุดหกสอง กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง ศูนย์จุดแปด คูณสูง หนึ่งจุดเจ็ด เซน ระบบล็อกแบบตัวหนีบหางกระรอก ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท งานโบราณเป็นงานที่สวยมีเสน่ห์ ใส่แล้วดูคลาสสิกค่ะ แหวนเพชรโบราณ เรือน เก้าเค ปาหะหนัก สามจุดสี่เจ็ด กรัม ช่วงกลางประดับเพชรเกสรขนาด สิบสี่ ตังและ สิบห้า ตัง ล้อมด้วยบริวารเพชรกุหลาบ สาม ตัง สิบ เม็ด และ หนึ่งจุดห้า ตัง ยี่สิบสี่ เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชรรวม ศูนย์จุดเก้าห้า กะรัต หน้าแหวนขนาดสูง หนึ่งจุดเจ็ด เซน แหวนเบอร์ สี่แปด ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ชิ้นนี้เหมาะกับท่านที่เห็นคุณค่าของงานโบราณค่ะ งานโบราณเป็นงานที่สวยมีเสน่ห์ ใส่แล้วดูเป็นผู้ดีเก่าที่มีเครื่องประดับโบราณ ส่งทอดยาวนานมาถึงรุ่นลูกหลานค่ะ งาน setting สวยและได้แนวกลางเพชรเม็ดใหญ่ขนาดถึง สิบสี่ และ สิบห้า ตังค่ะ งานโบราณหากคุณลูกค้าต้องการให้ชุบล้างใหม่สามารถแจ้งได้นะคะ เพชรเล่นไฟวิบวับทั้งเพชรเกสรและเพชรกุหลาบค่ะ สร้อยคอจี้หยกพม่าประดับเพชร สายทอง สิบสี่ เค ช่วงจี้ทอง สิบสอง เค หนักรวม หกจุดสองสี่ กรัม ประดับเพชร สองตัง สิบหก เม็ด รวม ศูนย์จุดสามสอง กะรัต ช่วงจี้ยาว ห้าจุดห้า เซน ตุ้งติ้งสูง สองจุดสี่ เซน สร้อยยาว สิบเจ็ดจุดห้า นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เป็นงานหยกเล็กๆที่เหมาะกับการใส่ประดับในชีวิตประจำวันค่ะ งานดีไซน์สวยช่วงจี้ยาว เป็นเครื่องประดับเล็กๆที่ใส่แล้วดูดีค่ะ จี้ทับทิมสยาม หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหก กะรัตล้อมเพชร ทับทิมสีม่วงอมแดง ทรง cushion พร้อมใบเซอร์พลอย เรือนทอง เก้าสิบ หนัก ห้าจุดสามแปด กรัม ประดับเพชร สาม เม็ด สิบหก ตังและ ห้าสิบหก เม็ด หนึ่งจุดหนึ่งสอง กะรัต ทั้งชิ้นงานเพชรรวม หนึ่งจุดสองแปด กะรัต จี้ขนาดกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด คูณสูง สองจุดเจ็ด เซน ขั้วจี้เป็นขั้วจี้ไหหลำเปิดได้ขนาดกว้าง สี่ มิล ราคา สี่หมื่นสองพัน บาท ชิ้นนี้เป็นงานที่ดีไซน์ขั้วจี้มาอย่างดีค่ะ ขั้วจี้ใหญ่ไว้ใส่กับโชเกอร์ได้ สาธิตให้คุณลูกค้าชมว่าสามารถถอดขั้วจี้ออกมาใส่กับจี้อื่นได้ด้วยค่ะ งานหรูล้อมเพชรสองชั้นและได้พลอยหายากค่ะ ต่างหูไพลินดอกไม้ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดหนึ่ง กรัม ประดับไพลินทรงกลมและทรงลูกแพร ยี่สิบหก เมตร ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง คูณ หนึ่งจุดสอง เซน ราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ดีไซน์สวยและชิ้นงานขนาดกำลังดีค่ะ นำไพลินทรงกลมและทรงลูกแพรมาวางจัดเรียงเป็นทรงดอกไม้ ไพลินสีสม่ำเสมอทั้งชิ้นงานค่ะ กลีบดอกไม้เป็นไพลินทรงลูกแพร จัดว่าเป็นงานสวยที่ได้ไพลินเต็มทั้งชิ้นงานค่ะ ใส่ประดับขึ้นหูแล้ว ไพลินเล่นไฟวิบวับ งานพลอยสวยไฟดีไม่ต้องพึ่งเพชรงานก็ดูดีได้ค่ะ แหวนไพลินสตาร์ล้อมเพชร เรือนแพลทินัม เก้าร้อย หนัก สิบสี่จุดสี่เก้า กรัม ไพลินพม่าหรือนิลาพม่าสี light blue เป็นพลอยดิบพร้อมใบเซอร์ ไพลิน สิบสามจุดสามหก กะรัต เพชรกลมและเพชรเหลี่ยมแชปเปอร์รวม หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง กะรัต หน้าแหวนสูง หนึ่งจุดเจ็ด เซน แหวนเบอร์ ห้าหก ราคา หกหมื่นสองพัน บาท ชิ้นนี้เป็นงานต่างประเทศค่ะ ได้พลอยดิบเม็ดใหญ่และขึ้นสตาร์ชัด กะรัตเพชร วัสดุเพชรและพลอยตอกที่ด้านในของก้านแหวนค่ะ งานพลอยเม็ดใหญ่ใส่ขึ้นนิ้วแล้วดูสวยหรูดูเด่นดีค่ะ เป็นงานที่ตัวเรือนทองหนาหนัก ทำด้วยทองคำขาวแพลทินัมนะคะ น้ำหนักชิ้นงานรวมทองเกือบหนึ่งบาทค่ะ แหวนเพชรแถวโบราณ เรือนปาหะหนัก สองจุดเก้าห้า กรัม ประดับเพชร ห้า เม็ด รวม ศูนย์จุดสี่เจ็ด กะรัต หน้าแหวนสูง สาม มิล แหวนเบอร์ ห้าแปด ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานแหวนแถวเป็นงานที่ได้รับความนิยมใส่ได้ทุกยุคทุกสมัย และใส่ได้ทุกโอกาสค่ะ เป็นแหวนแถวทรงโบราณที่ทำเพชรยกสูงชูขึ้น และได้เพชรเม็ดใหญ่ค่ะ ไซส์แหวนเดิมมาค่อนข้างใหญ่นะคะ เบอร์ ห้าแปด หากคุณลูกค้าต้องการลดขนาดแหวนทางร้านบริการลดให้ฟรีค่ะ ปรับไซส์เสร็จทางร้านจะถ่ายหน้าตาให้คุณลูกค้าตรวจชมความเรียบร้อยก่อนจัดส่งค่ะ แหวนมุกเซาซีล้อมเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เจ็ดจุดแปดหก กรัม ล้อมเพชรวงใน สี่ ตัง สิบ เม็ด และวงนอก สอง ตัง สิบสอง เม็ด ทั้งชิ้นงานเพชรรวม ศูนย์จุดหกสี่ กะรัต มุกเซาซีสีขาวขนาด สิบ มิล หน้าแหวนเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดหก เซน แหวนเบอร์ ห้าแปด ราคา สามหมื่นสองพัน บาท เป็นงานมุกที่ setting สวย ดีไซน์ออกมาเหมือนดอกเบญจมาศค่ะ และเพชรที่ล้อมขาวเล่นไฟวิบวับค่ะ มุกเป็นอัญมณีอินทรีย์เสน่ห์ของเครื่องประดับมุกคือความมันวาวของมุกค่ะ การเก็บรักษามุกควรเก็บแยกกับอัญมณีชนิดอื่น เพื่อป้องกันมุกขูดขีดเป็นรอยค่ะ ก้านแหวนมาขนาดกำลังดีไม่บางหรือหนาจนเกินไปค่ะ ชิ้นสุดท้ายสร้อยคอทับทิมระยะ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดหกสาม กรัม ประดับทับทิมสีชมพูอมแดง ช่วงพลอยยาว เก้าจุดห้า เซน ระยะสูง สามจุดห้า เซน สร้อยยาว สิบหกจุดสองห้า นิ้ว ระบบล็อกแบบตะขอพวงมาลัย ราคา สองหมื่นสอง พันห้าร้อย บาท เป็นงานดีไซน์สวยที่ใส่แล้วดูอลังการดีค่ะ ทองเส้นไม่หนานักนะคะ แต่ได้พลอยเยอะและพลอยทรงรูปไข่ พลอยเล่นไฟระยิบระยับ วางจัดเรียงเป็นดีไซน์ที่ดูสวยใส่แล้วดูสะดุดตาดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ